สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับยายไทยๆอีกแล้วในช่องยายไทยๆนะคะ วันนี้ยายไทยจะมาเตรียมตัวพี่น้อง ให้ดูบริเวณ มาเตรียมตัวพี่น้อง เพราะว่า ไหม เพราะว่าวันนี้จะต้องเตรียมตัวพี่น้องจัดระเบียบ จัดระเบียบไข่เค็มพี่น้อง ไหมนี่ยายไทยๆเตรียมไว้แล้วพี่ ที่ว่าเราทำเสร็จแล้วเนาะ เราก็พร้อมที่จะไปส่งแล้วพี่น้อง ไม่ได้ไปขายนะพี่น้องนะ เอาไปให้เขาพี่น้อง แบ่งกันกินพี่น้องจ๋า แบ่งกันกิน เสร็จแล้ว มันจะได้ทั้งหมดห้าแผง ห้าแผงพี่น้อง เราพร้อมที่จะไปส่งเขาแล้ว เพราะว่ามันต้มแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการจะแพ็คใส่กล่องแล้วก็จะไปส่งเขาพี่น้อง ไปแจกเพื่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่แล้ว ยายไม่ได้ว่าง ไม่ได้อยู่บ้านพี่น้อง ก็จะต้องเตรียมการเอาไปให้เพื่อนซะให้เรียบร้อย เพราะเขาจะได้มีกินช่วงปีใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นก็อัปเดตให้ดู ยายจะทำอย่างเงี้ย ทำแล้วก็ไปแบ่งเพื่อน แบ่งเขา ทำแล้วก็แบ่งเขา เพื่อเขาจะได้กินช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนกับข้าวที่เรากินไม่หมดพี่น้องเหมือนเดิม ใส่ถุงไว้ แล้วเราก็จะไว้ใส่ช่องแข็งพี่น้อง ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนเดิมจ้ะ เอาไว้กินเลยปีใหม่แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะเราแช่แข็งพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่ว่ายายจะต้องเตรียมวันนี้ เพื่อล็อตนี้จะต้องเอาไปส่งเพื่อนให้หมด แล้วก็ยายก็ทำใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะครบกระบวนการพี่น้อง เพราะว่า 2-3 วันยายจะไม่อยู่บ้านพี่น้อง นี่ต้นหอมก็โอเคเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ทำแล้วเราก็ได้กิน ต้นขึ้นฉ่าย เห็นไหมพี่น้อง ตัดหัวเขาแล้วเห็นไหม เขาแตกออกมาแล้วพี่น้องจ๋า เราก็ได้กินโดยที่คนเดียวน่ะ มันก็พอกินช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะ นี่คือสไตล์วิถียายไทยๆพี่น้อง ยายไทยๆต้องอยู่อย่างประหยัด เข้ามาในห้อง ก็ว่าเดี๋ยววันนี้จะออกเดินทางไปหาเลาะอีกแล้ว วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์พี่น้อง ออกกำลังกายเหมือนเดิม กินแล้วกินยาแล้วเรียบร้อย เราก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆพี่น้องจ๋า นี่คือวิมานยายไทยเนาะ อยู่เมาะๆแมะๆ ตามภาษาช่วงโควิด <laughs> โอเคนะพี่น้องนะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ อะไรก็ไม่จำเป็นยิ่งไปกว่าการดูแลรักษาสุขภาพพี่น้องเนาะ ยายไทยไทยก็ดูแลค่ะ ตามกฎนโยบายของรัฐบาล พี่น้องยายก็ทำตามเขาเนาะ ที่นี่แฟรงก์เฟิร์ตมันก็อย่างว่าแหละ มันหลายอย่างพี่น้อง อาจจะไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยประเทศเราเนาะ แต่ก็เราก็ต้องอยู่แบบตามที่เขาจัดการมาให้ระเบียบสังคม ทำยังไงที่มันจะได้ไม่ไปผิดกฎเขาพี่น้องเนาะ อยู่ยังไงก็ได้ เพื่อไม่ให้ผิดกฎเขา ยายก็มาเลือกเสื้อว่าเราจะใส่เสื้อตัวไหนอีก ว่าจะออกไปข้างนอกไปเดินเล่นแล้วก็ต้องหาอะไรที่มันอุ่นๆนะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกับยายไทยไทยเช้านี้ เดี๋ยวพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า คลิปตอนต่อไป คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีจ้า